สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พรรณภาขาเลาะนะคะ พาทุกท่านมาที่เดอะมอลล์บางกะปิเหมือนเดิมนะคะ ตามนัดก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมไม้ประกวดนะคะ วันนี้ก็จะ ทำการประกวดไม้อย่างอื่นด้วย แคคตัสแล้วก็ เอ่อ ไม้ด่างนะคะ แล้วก็จะมีบอนสีด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงบรรยากาศนะคะที่เขา
อยู่กับเออะ
เอ่อ
ไม่ไปเหรอ
ส่งไม้แล้วนะคะ ส่งไม้แล้วก็จะมีเดี๋ยวขอ ก็จะมีบอนใบกาบนะคะ อันนี้เป็นบอนใบกาบอยู่ด้านนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีบอนใบกลมค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นบอนใบกลม บอนใบกลมนะคะ แล้วก็จะเป็นบอนใบยาวนะคะ นี้เนาะบอนใบยาวค่ะ ด้านนี้เป็นบอนใบไทยนะคะ บอนใบไทยก็ส่งเข้าหลายต้นพอสมควรนะคะ แล้วก็จะมีบอนใบด่างใบป้าย อันนี้ประเภทบอนใบด่างใบป้ายนะคะ แถวยาวมาก บอนด่างบอนใบป้ายเนี่ยจะแถวยาวกว่าเพื่อนเลยนะคะ ด้านนู้นเนาะนี่ อันนี้เรายังเข้าพื้นที่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราอ่ะวันนี้เราจะอยู่จนกว่าเราจะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมนะคะ เอ่อจนเห็นต้นที่ได้รับรางวัลนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่เขาส่งเป็นหูช้างด่างขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นหูช้างด่างเหลืองด้านนี้นะคะ ตอนนี้กำลังวาง อันนี้เป็นถ้วยรางวัล สวยมาก ไม่แพ้บอนสีนะคะ หูช้าง อันนี้เรามาดูด้านนอกนะคะ ตรงนี้ที่แบบว่า เอ่อ กำลังจะเข้านะคะ ส่งเข้าประกวด ที่อยู่ด้านนอกนะคะ รอที่จะเข้าไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปาน
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ อันนี้ไม้พี่ปานเหรอคะ
ใช่ครับไม้
อ๋อเหรอคะ อุ๊ยทำไมสวยอย่างนี้ ลูกพาบอลสี
จารุภาบอนสีครับ
จานลูกพาบอนสีอุ้ย
กำลังจะตั้งชื่อใหม่ครับต้นนี้
อุ้ยเหรอคะ อุ้ยสวยมาก อันนี้คือ จะส่งเข้าประกวดเป็นประเภทบอน
ใบยาว
ใบยาวโอ
ครับผม้
ไม่ใช่ใบไผ่ใช่ไหมพี่อย่างนี้
อ่าใบไผ่ใบไผ่จะแคบตัวนี้คือความความกว้างของใบอ่ะมันเกินสองนิ้ว
อ๋อค่ะ
จะเป็นใบไผ่ไม่ได้คือกติกาคือใบไผ่ต้องความกว้างของใบไม่เกินสองนิ้ว
อ๋อ อันนี้ก็เลยเป็นใบยาวเลย
เป็นใบยาวครับต้องต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
อ๋อค่ะ อุ้ยสวยมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นะพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ช่วงนี้กรรมการกำลังเริ่มตัดสินแล้วนะคะ อยู่ที่กลุ่มบอนใบไผ่ค่ะ ด้านหลังนู้นนะคะ เป็นบอนใบไผ่ก็กรรมการกำลังเริ่มการตัดสินอยู่ เราก็จะเก็บบรรยากาศให้เห็นเป็นช่วงๆนะคะ เอ่อ ต่อมานะคะ ตอนนี้ก็มาถึง ตรง เอ่อบอนใบไทยแล้วนะคะ อันนี้คืออยู่ในช่วงบอนใบไทยที่กำลัง ปรึกษาหารือแล้วก็คัดไม้ออกนะคะ มาเถอะนะดารา อันนี้ที่เข้ารอบนะคะ สาม สี่เข้ารอบมา
นี่ก็ไหนเจ้าของ นั่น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 
ดารานพรัตน์เข้ารอบมาแล้วค่ะ จะได้เข้ามา อาจารย์ใหญ่กำลังพิจารณาอีกรอบ อยู่นะคะอยู่ดารานพรัตน์อยู่ ก็มีห้าต้นนี้ มาค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่บอนใบไทยแล้วนะคะ
นี่เห็นป่ะเตรียมเตรียมใส่เกงขายาวมาเพื่อน
ไม่เดี๋ยวต้องไปซื้อเสื้อก่อน ว่าไป ไม่ได้มาอายเขา
พี่วุฒิอยู่ไหนเนี่ย อยู่ใส่อ่ะ ไปอยู่นู่นแล้วมั้ง
บอนใบไทยนะคะตอนนี้กรรมการมาที่บอนใบไทยแล้ว เรามาดูนะคะ รางวัลยอดเยี่ยม สำหรับบอนป้ายบอนด่างนะคะ คือต้นนี้นะคะ อันนี้เราถ่ายให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งนะคะ เรามาต่อต้นที่สองนะคะ ที่เป็นบอนป้ายบอนด่างนะคะ ได้รับรางวัลที่สองเรามาชมให้เห็นใกล้ๆนะคะ เป็นคลิปที่เราจะเก็บสุดท้ายแล้วนะคะ รางวัลที่สอง ดารานพรัตน์นะคะ แล้วก็มาต้นนี้นะคะ อันดับที่สาม อันดับที่สี่นะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้มณีล้อมเพชรใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ
ใช่จ้ะมณีล้อมเพชรเลยจ้ะ จ้ะ
อันดับที่สี่ แล้วก็ต้นสุดท้าย ต้นนี้นะคะ ที่ได้รับรางวัลที่ห้า อุ้ย บอนป้ายบอนด่างนี้เขามีสิบรางวัลนะคะ ท่านผู้ชม สิบรางวัล เดี๋ยวนะคะ อันนี้รางวัลที่ห้า แล้วก็ต้นนี้นะคะ ได้รับรางวัลที่หก บอนป้ายบอนด่างนะคะ ให้เห็นชัดๆกันเลยนะคะ รางวัลที่หก แล้วก็รางวัลที่เจ็ดนะคะ ต้นนี้นะคะ รางวัลที่แปด ค่ะ แล้วก็ต้นนี้รางวัลที่เก้านะคะ ประเภท ใบป้ายใบด่าง รางวัลที่เก้านะคะ ต้นนี้ และต้นสุดท้ายนะคะ สำหรับบอนป้ายบอนด่างนะคะ ได้รับรางวัลที่สิบ คือต้นนี้ค่ะ ก็ใบ เขาอาจจะป้ายไม่หมดทุกใบเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ ได้รับรางวัลที่สิบค่ะ นี้เป็นบอนใบไผ่นะคะ ที่ส่งเข้าประกวด ก็เดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียด เพราะว่าอยู่ด้านในเราก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่ละต้น
ต่อไปนะครับจะเป็น บอนประเภทใบ
เราจะให้ชมนะคะ ก็บอนบอนที่ส่งเข้าประกวดที่ตกรอบหลายๆต้นก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ตกรอบไป อันนี้เป็นบอนใบไทยนะคะ ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ให้ชม
ที่หนึ่งนะครับ
ต้นนี้เขาได้รับเพราะว่าเขาน่าจะใบเยอะนะคะ แล้วก็ต้นที่สองก็คือต้นนี้นะคะ ที่ได้รับรางวัลที่สองสำหรับใบไทย แล้วก็ต้นนี้นะคะ เป็นรางวัลที่สาม
นะครับโดยที่พันทิปนะครับ บี ที คานาเดียน
และต้นที่สี่นะคะ รางวัลที่สี่ก็คือต้นนี้นะคะที่
ของบอนใบ
สี่ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นอันดับที่ห้า
เป็นอันดับหนึ่งของบอนใบ
ต่อไปนะคะเป็นบอนใบยาวนะคะ ก็ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งก็คือต้นนี้นะคะ เจ้าหญิงนะคะ ได้รับรางวัลไปอันดับที่หนึ่งนะคะ และอันดับที่สองเรามาชมกันค่ะ คือต้นนี้นะคะ อันดับที่สอง สายดาร์กมากนะคะ
แล้วก็ได้ที่สามเศรษฐีเงินล้าน
ต้นนี้นะคะ อันดับที่สาม
แล้วก็ใบไผ่ที่หนึ่ง
อันดับที่สามคือต้นนี้ และอันดับต่อไปคืออันดับที่สี่นะคะสำหรับบอนใบไทยนะคะ บอนใบไทย อันดับที่สี่ และอันดับที่ห้านะคะ คือต้นนี้นะคะ ได้อันดับที่ห้าบอนใบไทย อันดับที่ห้า ใบกลมนะคะ ต่อมาเราจะเข้าแถวที่บอนใบกลมอันดับที่หนึ่งได้กับต้นนี้นะคะ ใบกลมอันดับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันดับที่สองคือต้นนี้นะคะ ปีใหญ่มาก อันดับที่สอง แล้วก็อันดับที่สามคือต้นนี้นะคะ อันดับที่สาม และอันดับที่สี่นะคะ คือต้นนี้
นี่ครับที่ติดรางวัลครับ
อันดับที่สี่ และอันดับที่ห้านะคะ อันดับสุดท้ายที่ห้าที่เข้ารอบนะคะสำหรับบอนใบกลมนะคะ ได้รางวัลที่ห้าค่ะ บอนใบกาบนะคะ อันนี้เป็นบอนใบกาบที่ได้รับรางวัลนะคะ ค่ะ และใบกาบนะคะ ที่ได้อันดับสองได้แก่ต้นนี้นะคะ บอนกาบ บอนกาบนะคะ แล้วก็อันดับที่สามนะคะ คือต้นนี้นะคะ ได้อันดับที่สาม เป็นประเภทบอนกาบนะคะ
ที่สองครับ อันนี้เป็น
และอันดับที่สี่ได้แก่ต้นนี้นะคะ และอันดับที่ห้าค่ะ คือต้นนี้นะคะ